คลิปนี้เราจะพูดถึงเรื่องของการเชิญผู้สอนเข้ามาร่วมในคลาสของเรานะครับ ยกตัวอย่างเช่น การเปิดเทอมข้างหน้านี้นะครับ เราไม่สามารถที่จะเปิด คลาสเรียนได้นะครับที่โรงเรียนนะครับ เพราะนั้นถ้าสมมุติว่าท่านมีนักเรียนชั้นม.4 นะครับทั้งหมด 10 ห้องสมมตินะครับ มีผู้สอน 3 ท่านนะครับใน 10 ห้องนี้นะครับ ท่านอาจจะใช้วิธีการก็คือเปิด Google Classroom นะครับ1ห้องนะครับ แล้วก็เอาเด็กทั้งหมดนะครับ เช่น 10 ห้องก็อาจจะมี 400 คนสมมุตินะฮะ ดึงเด็กทั้ง 400 คนเข้ามาในคลาสนี้เลยนะครับ แล้วก็เชิญครูทั้ง 3 ท่านนะครับ เข้ามาช่วยกันสอนในคลาสนี้คลาสเดียวก็ได้ครับ แล้วก็ตัดสินผลการเรียนนะครับทำอย่างไรครับทำแบบนี้ครับ ไปที่ผู้คนครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้สมมติว่าเรา add นักเรียนเข้ามาแล้วนะครับ จากคลาสที่แล้วนะครับ ตรงนี้นะครับครูนะครับ เราทำการเชิญครูตรงนี้ครับ ในตัวอย่างนี้จะเชิญครูที่มาจากในโรงเรียนเดียวกันนะครับ อย่าลืมนะครับ การเชิญครูเข้ามาสอนจะต้องมีบัญชีผู้ใช้ที่เป็น domain name เดียวกันนะครับ ของผมนี่ก็จะใช้ dt.ac.th นะครับ เช่นสมมติยกตัวอย่างคืออันนี้นะครับ ปึ๊บครับ ผมก็ทำการเชิญคุณครูคนนี้เข้ามานะครับ ปั๊บนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็คือ คนสอนนะครับ คนสร้างคลาสนะครับ คนนี้ก็คือครูที่อยู่ใน domain name เดียวกันนะครับ เชิญเข้ามานะครับ แล้วคนที่ถูกเชิญเข้ามาจะทราบได้อย่างไรครับว่า มีคนเชิญเราเข้าไปสอนนะครับ ครูท่านนั้นก็ต้องไปเปิดอีเมลที่ ผู้สอนในคลาสนี้เชิญนะครับ คราวนี้ก็ยกตัวอย่างนะครับ สมมุติว่า เชิญแล้วเรียบร้อยนะครับ อันนี้เป็นโทรศัพท์มือถือของคุณครูอีกหนึ่งท่านนะครับ สมมุตินะครับ ในการที่จะใช้นะครับ ท่านก็ต้องทำการติดตั้งแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Google Classroom ลงมาก่อนนะครับ นิดนึงก็ได้ฮะ Google Classroom นะครับ ตรงนี้นะครับ Classroom นะครับ ตรงนี้นะครับ ท่านก็ทำการติดตั้งนะครับ ให้เรียบร้อยนะครับของผมติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ก็จะอยู่ในเครื่องเลยนะครับ โอเคนะครับ ตรงนี้ไม่ยากนะครับ พอติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ท่านก็ไปเปิดอีเมลนะครับ เปิดอีเมลนะครับ การที่จะเปิดอีเมลได้นั้นนะครับ ของคุณครูที่อยู่ในโทรศัพท์มือถือนะครับ ก็ต้องทำการ add นะครับ บัญชีผู้ใช้เข้าไปก่อนนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ บัญชีผู้ใช้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ add account นะครับ แล้วก็ Google นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ใส่บัญชีผู้ใช้ของคุณครูลงไปนะครับ แค่นั้นนะครับ ถ้าท่านเคยทำแล้วก็ตรงนี้ไม่ต้องนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้นะครับผมก็จะทำการเปิดอีเมลของคุณครูท่านนั้นขึ้นมานะครับ ก็ไปที่เมื่อกี้เมลผมชื่อว่า webmaster.dt.ac.th นะครับ คราวนี้นะครับที่เมลของคุณครูท่านที่เราเชิญนะครับ ก็จะมีอีเมลขึ้นมา 1 ฉบับนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เปิดเข้าไปครับ เราก็ทำการ ตอบรับนะครับ ตรงนี้นะครับเขาก็จะเชิญว่า มีคนเชิญเราเข้าไปสอนร่วมในรายวิชาอะไรนะครับ ตอนนี้ก็คือวิชาคอมพิวเตอร์ม.4 นะครับ ตรงนี้นะครับคอมพิวเตอร์ม.4 นะครับ ท่านก็กดปุ่มเข้าร่วมนะครับ หรือท่านสามารถกดรับที่จากเว็บเบราว์เซอร์เลยก็ได้นะครับ ไม่ยากนะครับ โอเคนะครับ คราวนี้ก็ ถ้าใน list ตรงนี้ Account ตรงนี้ยังไม่มีนะครับของ Google Classroom นะครับ ท่านก็ทำการเพิ่มนะครับ ตรงนี้นะครับ add another account นะครับ นี่นะครับยังไม่มี account ผมก็จะทำการใส่นะครับอีเมลของผมลงไปนะครับ เรียบร้อยครับ เพียงเท่านี้เองครับ คุณครูท่านนั้นก็จะสามารถ เข้าร่วมไปในคลาสที่เราจะสอนร่วมกันนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้คุณครูท่านนี้ก็จะเริ่มจอยนะครับ ตรงนี้ก็ welcome อะไรก็ dismiss ไปก็ได้ครับครับ เรียบร้อยครับ ตอนนี้ คุณครูทั้งสองท่านก็จะมีคลาสร่วมกันนะครับ ทุกกิจกรรมที่ครู ท่านแรกสอนนะครับ ท่านที่เข้ามาใหม่ก็จะเห็นเหมือนกันนะครับ คราวนี้นะครับดูที่หน้าจอนะครับ ที่หน้าจอก็สถานะนะครับ ก็จะเปลี่ยนแล้วครับเห็นไหมฮะตอนนี้ก็จะ Active ขึ้นมานะครับสำหรับ เพื่อ ให้ใช้งานนะครับ คราวนี้นะครับถ้าสมมุติว่าคุณครูท่านนี้อยากจะเปลี่ยนนะครับ อยากให้ท่านนี้เป็นเจ้าของนะครับ ท่านนี้ก็ กดนะครับ กดให้ท่านนี้เป็นเจ้าของนะครับ ชั้นเรียน เพียงเท่านี้เองครับ ท่านนี้ก็จะมีอำนาจเต็มในการจัดการเรียนการสอนในคลาสนี้เลยนะครับ โอเคครับ ตรงนี้ก็ทุกคนนะครับมีสิทธิ์ ในการ เข้าใช้งานต่างๆ ได้ทั้งหมดเลยนะครับ ตั้งค่าตั้งอะไรได้ทั้งหมดเลย เชิญนักเรียนอะไรแบบนี้ครับ ได้ทั้งหมดเลยนะครับ เพราะนั้นทริคนี้คือสรุปง่ายๆก็คือว่า ถ้าเรา สอนวิชาเดียวกัน นะครับ มีครูกี่ท่านนะครับ ก็เอาเด็กมารวมกันทั้งหมดเข้ามาในคลาสนี้ แล้วก็เชิญครูทั้ง 3 4 5 ท่านของท่านนะครับ เอามาอยู่ในคลาสนี้ทั้งหมด แล้วก็จัดกิจกรรมร่วมกันนะครับสำหรับภาคเรียนหน้าและภาคเรียนต่อไปนะครับ โอเคนะครับ ลองฝึกทำดูครับ